ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเราเมืองชื่นบาน
อีกสายพันธุ์หนึ่งอัมเอสดาฮานท่านผู้ชมสีชมพูโอรสสวยแบบนี้ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ ชมพูโอรสลูกใหญ่ๆสวยงามหวานกรอบอร่อยนะครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี มีให้ท่านแหละท่านผู้ชม นะครับมีให้ท่านแหละแต่ว่าผลผลิตผลสดนี่หมดไปแล้วนะเอามาโชว์เอามาอวดให้ดูเฉยๆว่าหมดแล้ว <laughs> เอามาโชว์ให้ดูว่าหมดแล้วนะนะครับท่านผู้ชมอ้าวนี่ฮะ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีอัมเอสดาฮานโอ้โหนี่สุดยอดความอร่อยหวานฉ่ำกรอบเลยนะ นะครับล่ำลือสมคำล่ำลือ
ผมในระหว่างนี้ผมจะไม่ใส่บาร์ใส่เบอร์โทรเลยนะให้ท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับ นี่คือขนาดความยาวของเขา อัมเอสดาฮานนะครับนี่รุ่นพัฒนาปรับปรุงของเรานะท่านผู้ชมนะ สี่เซนติเมตร นะครับ สี่เซนติเมตรเห็นไหม นี่ลูกขนาดสี่เซนติเมตรนะสีสวยเลยนะมาท่านผู้ชม <laughs> เห็นสีแล้วมันน่ากินจากเชียนเลยเออนั่นแหละ มันต้องสีสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ความยาวสี่เซนติเมตร ส่วนความอ้วนล่ะนี่นี่นี่ความอ้วนความอ้วนที่เท่าไหร่ อ้วนเท่าไรอ้วนเท่าไรโอ้มีเครื่องมือแล้ว ความอ้วนเอาความอ้วนนะ ความอ้วนให้เห็น ความอ้วน ความอ้วนความอ้วนนี่วัดความอ้วนให้เห็น ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งนะ อ้วนสองเซนครึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้วนสองเซนครึ่งความยาวนั้นก็นู่นเลย ความยาวก็นู่นเลยสี่เซนติเมตรนะครับ
กินไม่หยุดฉุดไม่อยู่ท่านผู้ชม สองลูกสองเม็ดผ่านพ้นไป แต่ถ้าว่าความค้างคาใจกระผมยังไม่หมดหายสิ้นไป <laughs> ควรที่จะพิสูจน์ต่อ <laughs> อีกสักเม็ดหนึ่งอีกสักลูกหนึ่งนะครับ อัมเอสดาฮานเป็นไงสวยไหมเออเด็ดมาแล้วนะ อืม หวานเสด็จ หวานละมุน สดชื่นชุ่มคอ อร่อยอย่างนี้ อร่อยอย่างนี้โอ้โห ถึงว่า นะ
อืม เอาละท่านผู้ชมและอีกส่วนหนึ่งไงท่านผู้ชม อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง นะปรับกล้องทำเองเลยง่ายดีนะ อีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านที่อยากจะได้หนอ ที่แยกมาจากต้นแม่เขา นะต้นแม่เนื้อเยื่อเขาเนี่ยนะครับ หน่ออินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาน มีจำนวนไม่เยอะแล้วเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ นะหน่อขนาดนี้สวยๆอย่างนี้ให้ท่านได้ดูกันนี่นี่ดูเลยนะ หน่อใหญ่หน่อสวยเราทำการตอนนะตอนมา ตอนมาเสร็จแล้วก็นำมาชำในถังแล้ว ยาวนานเป็นปีดีดักนะครับยาวนานยาวนาน นะ ชำมาจนเกิดเป็นอ่า อะไรอ่ะไม่ตายแล้วว่าอย่างนั้นอ่ะ นะครับไม่ตายแล้วรากเดินแล้วนะแทงยอดแทงอะไรเรียบร้อยท่านเอาไปปลูกได้เลยนะครับอีกไม่นานอ่ะปีกว่าออกแน่นะปีกว่าออกแน่เอาลงไปที่พื้นดินของท่านเนี่ยจะโตไวเอามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเอาในราคาขึ้นหน้าจอให้เห็น นะรวมส่งแล้วนะ <laughs> ผมส่งให้ท่านเลยอาจไปสองถังใหญ่ๆเลยครอบกันไปส่งให้ท่านไปเอ้าสนใจสั่งกันเข้ามาเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับที่เห็นอยู่ขวามือของกระผมเนี่ย เออขวามือนี่ขวามือขวามืออ่ะ นี่คือ อ่า ปีกว่าเนี่ยเข้าสองปีแล้วนะ นะครับปีกว่าเข้าสองปีแล้ว ตอนนี้ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อย นะครับ ผลของการตรวจก็ อยู่ที่ประมาณ ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวเมียนะครับเนี่ยเรียนท่าน ของสายพันธุ์อัมเบดาฮานจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ก็ นำต้นขึ้นมานะครับ ขึ้นมาพักไว้ก่อน ส่วนท่านที่สั่งมา ก็จะได้จัดส่งให้ท่านก่อนที่จะจัดส่งนั้นขอพักขอพักกายพักใจ เพื่อที่จะให้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัดขึ้นมาเนี่ยเอามาพักไว้ก่อนในที่ร่มๆ เพราะว่าเราจะตัดรากไง รากเขายาวยาวเฟื้อยยาวเยอะลงดิน ตัดเอามาพักฟื้นแล้วก็อาจจะมีใบบางใบเนี่ยเขาจะแห้งเพราะว่ารากที่ไปเลี้ยง นะอาหารแต่ละส่วนเนี่ยไม่เหมือนกันแยกส่วนกันนะครับก็เดี๋ยวพอแห้งตรงนั้นเสร็จปุ๊บแต่ที่สำคัญคือยอดของเขาเนี่ยต้องไม่ตาย พอยอดไม่ตายแปลว่าสบายมากนะไปได้แล้วนะก็จัดส่งให้ท่านกันไปได้ดูกันต้นสวยๆนะครับราคาสวยๆด้วยราคาไม่ขึ้นราคาเดิมราคาสวยๆแบบนี้จัดให้ท่านกันไป นี่คืออัมเอ็ดดาฮานนะผู้ชมที่เคารพครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบ